สวัสดีค่ะ อุ๊ย มีโจรมาขโมยของ เอ้า นึกว่าโจร คิตตี้นี่นา จะทำอะไรคะ ฮะ สำรวจอะไรคะ นี่ค่ะ คิตตี้มาช่วยจัดของค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวนะ มาช่วยจัดของนะคะ ฮะ คิตตี้หาอะไร คิตตี้หาอะไรคะ น้องจะหาอะไร น้องจะหาอะไร ฮะ อ๋อ น้องจะช่วยจัดของนะ อ่ะ ยกสิ ยกสิ โอ้ ดึง ดึง โอ้ ไม่ไหว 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 โอ้ ไม่ไหว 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 ปิดก่อน ปิดก่อนเปิดเปิดปิดปิด
เอาออกจากรังหรือไว้ในรังองุ่นหรือออกมาเลยมันแค่นี้เอง
ใช่ เปิดเลย เปิดลังเลย ไม่ต้องตั้งหรอก เปิดลังแบบนี้ นะ โอ้ หาสำรวจของ หนูเป็นนักสำรวจของนะคะ อ๋อ โอ้ โอ้ หา สนใจอะไร สนใจอะไร อันนี้จะขายอะไรคะ จะขายอะไรคะ เอาไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ คนสวย แล้วคนสวยหาอะไร โอ้ หา อุ้ย อุ้ย โดเรมอน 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 โอ้โห ฉันสนใจ ฉันสนใจ โอ้ ฉันสนใจอะไรดีนะ โอ้ ฉันหาก่อน โอ้ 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 ดูสิครับ นะ โอ้โห โอ้ ฉันวุ่นวายกันนั้น เดี๋ยวมาลังนั้น เดี๋ยวมาลังนี้ อาจจะช่วยอะไรคะ จะช่วยอะไรคะ คนสวย โอ้ ฉันไม่เอาแล้ว เอาจะคานดีกว่า จะคานดีกว่า ฉันคานดีกว่า อ่ะ คานมาอย่างรวดเร็ว
ไม่อยู่ไม่อยู่
ใครมา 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 เอาไปแล้วค่ะ เสียงพี่เปา เสียงพี่เปา
ไปบ้านนู้น
เสียงพี่เปา เสียงพี่เปามา พี่เปา พี่เปา เอาไปแล้วค่ะ เสียงพี่เปามา เสียงพี่เปามา เสียงพี่เปามาเลย
อยู่บ้านนู้นอยู่บ้านนู้น อยู่บ้านยายงาม
เปามา เปามา เสียงพี่เปา พี่เปา พี่เปา พี่เปาจะมาหาน้องนัก ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ